หลังจากนั้นก็ได้มีการเอาแม่เฒ่าเอ็นย่ามาด้วยเพื่อจะมีข้อมูลอะไรเด็ดๆมาใช้งานได้ ตอนนี้แก๊งนี้ก็ได้มาใกล้ๆกับแม่น้ำสินธุแล้ว ตรงใกล้ๆชายแดนปากีสถานโจเซฟบอกว่าเดี๋ยวไปหาอะไรรองท้องกันสักหน่อยดีกว่า ก็มีเกิดการต่อราคาเชื่อเฉือนกันต่อมามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแม่เฒ่าเอ็นย่าตาย เพราะว่ามันมีเชื้อโรคของดีโอแพร่ไปอยู่แล้วก็ทำให้ตัวแม่เฒ่าเอ็นย่าตาย ซึ่งคนที่ทำก็คือคนขายเคบับนั่นเอง ฉันก็คือแดนนี่ลีฟแต่เป็นเลเวอร์ยังไงล่ะ ทุกคนก็เราต้องรับมือให้พร้อม โจทาโร่จัดการโจมตีตัวไพ่สแตนเลเวอร์เนี่ย โจเซฟมันก็โดนทำร้ายเหมือนแบบเป็นคู่ฝั่งอริกัน เหมือนแบบช่วงแรกก็โจทาโร่มันก็ยอมก่อนทำให้อีก3คนเนี่ยไปเคลียร์ว่าจะเอาตัวสแตนตัวนี้ออกไปยังไงดี แต่สุดท้ายก็เอาออกมาสำเร็จโจทาโร่เนี่ยก็มาคิดบัญชีทีหลัง อันนี้ก็คือเล่าแบบรวบๆรวมๆเลยนะ เพราะว่าเนื้อหามันไม่ค่อยมีอะไรมากในส่วนของเนื้อเรื่องประมาณนี้รวบๆยำๆคาคิวอินตัวไฮโลแฟนมีบทบาทมาก เดี๋ยวจะไปกล่าวตอนของไฮโลแฟนละกัน ไพ่ประจำตัวละครนี้ก็คือ The Lover ซึ่ง The Lover ความหมายของไพ่ก็คือไพ่ใบนี้บอกถึงความสุขทางโลกพื้นฐานทั่วไปของมนุษย์เหมือนลาภโลภโกรธหลงอะในเนื้อเรื่องหลักของไพ่นี้เนี่ยมันเกิดจากอดัมกับอีฟความหมายที่แท้จริงของไพ่ใบนี้ก็คือความกิเลสความต้องการความอยากได้ความอยากมีและก็ทางเลือกที่จะจัดการ ถ้าเกิดในเรื่องของความทำนายเนี่ยมันจะมีทางด้านของอุปสรรคเรื่องความรักมันคือได้หมดทุกเพศเลยนะพูดถึงเรื่องทั่วไปก็คือการมีเรื่องการตัดสินใจจะต้องเลือกใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลไพ่ใบนี้สามารถมีทั้งดีและไม่ดีได้นะเพราะว่าเนื้อหา ที่ไปหามามันต่างกัน มันก็มีบอกว่าสามารถเป็นพบเจอพรหมลิขิตพบเจอ soulmate อะไรเงี้ย มีเรื่องของการตัดสินใจเช่นเดียวกัน คนที่เข้ามาใช่เป็นคู่เราจริงๆใช่ไหม มีคนคุยอยู่หลายคนมีแฟนก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี คนนั้นคือคนที่ใช่อะไรเงี้ย แต่ว่าไพ่ใบนี้ก็ยังสามารถบอกเป็นรักสามเศร้า การนอกใจ มีตัวเลือกหลายคน แบบว่าเรามี choice สามารถเลือกได้ หรือว่าเราไปอยู่ในตัวเลือก choice ของเขาด้วย ไอ้เรื่องความรักมีทั้งดีและไม่ดี มันขึ้นอยู่กับบริบทไพ่ หลายๆอย่างมาประกอบกันก็เลยขอให้ศึกษาดูดีๆนะจ๊ะ อ่ะ พูดถึงใน Stand ตัวนี้แล้วกัน วิธีการต่อสู้อ่ะ ก็คือมันจะใช้ Stand ตัวเล็กๆใช่ไหม เข้าไปในสมองแล้วก็ไปทำร้าย ตัวผู้คุม Stand Lover เนี่ย มันก็แบบเตะคนนู่นทีมันก็จะโดนกระทบอีกฝั่งหนึ่งใช่ปะมันเหมือนในไพ่อ่ะ มันปรากฏ2คนกับอดัมกับอีฟใช่ไหม ทั้ง2คนเป็นคู่แล้วต้องมีการเชื่อมติดกันระหว่าง2คนเนี่ย อย่างละครึ่งมาเชื่อมกัน แล้วก็โดนกระทบอีกฝ่ายคนนึงเจ็บ พูดในเรื่องของการตัดสินใจ ในตอนช่วง part ท้ายที่โจทาโร่มันจะแบบอ่ะให้โอกาสสักหนึ่งครั้ง ก็ยอมเล่นตามนั้นไปก่อนแต่ด้วย skill เป็นตัวร้ายก็ต้องแบบขออีกครั้งหนึ่งเถอะนะเผื่อแบบพลิกกลับมาชนะได้อะไรเงี้ยพวกการตัดสินใจแบบว่านอกใจไม่ได้ซื่อสัตย์อะ Easter egg นิดนึง ไม่รู้ว่าอาจารย์เขาเขียนเขายังไงนะให้ The Lover เนี่ยมันมีเขียนเกี่ยวกับเรื่องอาชีพที่เหมาะสมใช่ไหมความอยากได้อยากมีของมนุษย์ใช่ไหมก็คือจะมีเครื่องประดับขายของหรูฟุ่มเฟือยอาหารหรูๆขนมเบเกอรี่อะไรอย่างงี้เป็นต้น มันอาจจะแบบอาชีพที่มากกว่านี้ แต่ว่าในเนื้อเรื่องอ่ะเขามีพูดถึงตัวโจทาโร่เนี่ยไปขโมยของไปขโมยเครื่องประดับ มันคือความอยากได้อยากมีของมนุษย์ เราคิดว่าก็อาจจะพยายามแกะเชื่อมโยงเพิ่มเติมได้มากขึ้น แต่ก็คนในร้านก็มารุมยำกระทืบอยู่ดี โจทาโร่มันต้องยอมไปก่อนเพราะว่ายังแก้ตัว Stand ในหัวโจเซฟตอนนั้นยังไม่ได้อะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ขอบคุณที่เข้ามาฟังมากๆเลยเจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า